ครับเริ่มตรวจ หมู่ตรวจสอบ ตามระเบียบ ตรวจสอบแถวแรก หน้ากระดานแถวเดียวเป็นระยะ หมู่ตรวจสอบ แถว ตรง ฟังเรียกแถว หน้ากระดานแถวเดียวมาหา แถว ฟัง หมู่ตรวจสอบ ครับต่อไปสะบัดแค่หัวพอ ตรวจสอบแถวต่อไปการเปลี่ยนรูปแถวหน้ากระดาน หมู่ตรวจสอบนับสี่
1 2 3 4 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 1 2 3 4
หมู่ตรวจสอบ หน้ากระดานสี่แถว หน้าแถว
1 2 3 4
ต้องมีเสียงเท้า หมู่ตรวจสอบ อย่าไปอยู่นู้น ตรวจสอบแถวต่อไป แถวต่อลิงหนึ่งเป็นระยะ หมู่ตรวจสอบ ทางในแถว ต่อลิงหนึ่งมาหา แถว ยังไง ทาง ไปตบรถแทง เรียนรู้ได้นะครับ หมู่ตรวจสอบ ตรวจสอบแถวต่อไป การเปลี่ยนรูปแถวตอนหมู่ตรวจสอบ นับสี่
1 2 3 1 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
หมู่ตรวจสอบ แถวตอนเรียงสี่ แถว หมู่ตรวจสอบ ตรวจสอบแถวต่อไปการแยกคู่ขาดของแถวหน้ากระดานหมู่ตรวจสอบ ฟังเลขแถว หน้ากระดาน5แถวมาหา
1 2 3 4 5
ทำไมเนาะ
1 2 3 4 5
ผู้สาเน้นแล้วนะ หมู่ตรวจสอบ ตรงกับคนที่สี่ ตรวจสอบ แถวต่อไป การแยกคู่ขาดของแถวตอนหมู่ตรวจสอบฟังเรียกแถว แถวตอนเรียง5มาหา แถว
1 2 3 4 5
ใครผิดใครผิดมัน หมู่ตรวจสอบ ตรวจสอบแถวต่อไปการนับตามปกติ หมู่ตรวจสอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลาดตรง
ตรวจสอบแถวต่อไป การนับทั้งแถวหมู่ตรวจสอบนับทั้งแถว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง12 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28
ตรวจสอบแถวต่อไปหน้ากระดานมากกว่า2แถวขึ้นไปปริยะ หมู่ตรวจสอบฟังเลขแถว หน้ากระดาน4แถวมาหา แถว
หนึ่งสองสามสี่
จะ ตรวจสอบแถวต่อไปแถวตอนมากกว่า2แถวขึ้นไปเป็นระยะ หมู่ตรวจสอบ แถวตอนเรียง4มาหา ได้ ทิติยกมือ ยกมือพิลับ ปิดระยะได้แถว ตามระเบียบ หมู่ตรวจสอบ แถว ตรงหน้าพระเดียวหัด ยกปก กองร้อยฝึกที่4กองพันฝึกที่3กองสังกัด28กอง 28รับตรวจเรียบร้อย เลิกตรวจครับเลิกตรวจ